ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 196 958 ครับเลขล่างก็ออก6 9เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากะ เข้าได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู่เน้นผิดตัวเนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 พี่น้อง แต่ว่ามา 8 นะพี่น้องเนาะ58 เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ เกือบเป็นแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ59ออก69ครับวันนี้ปูส่งมาแล้วพี่น้อง ครับก็เตรียมพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด ครับ0กับ1นะครับ0กับ1เน้นที่0นะครับ ครับส่วนปูจับคูได้พี่น้อง80 70 60 81 71 61 82 72 62นะครับ ครับ ครับปูเน้นที่0นะพี่น้องเนาะ ครับมี80 70 60 ครับ แต่ว่าหลักหนึ่งหลักสอง มาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาปูเน้นผิดโตเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้ว อย่าลืมนะครับเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่29กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่0ครับ80 70 60 81 71 61 82 72 62เนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อปูมันส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา29ทับโอ29กย68 68 0กับ1เน้นที่0พี่น้อง80 70 60 81 71 61 82 72 62เนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาก็ให้ปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม